ค่ะ ตอนนี้ป้าออกำลังวิ่งรถนะคะประเดี๋ยวถ้าป้าออผ่านทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านแถวนี้นะคะคำว่าแถวนี้คือแถวจังหวัดกระบี่นะคะป้าออก็จะแวะซื้อนะคะ เดี๋ยวจะมีทุเรียนหรือเปล่านั้นเราคอยลุ้นกันนะคะว่าที่นี่ทุเรียนบ้านกิโลละเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ป้าออมาเจอทุเรียนบ้านนะคะ พันธุ์พื้นบ้านของที่นี่จังหวัดกระบี่ ก็ซื้อเลย ซื้อเยอะแยะเลย เขาขายกิโลละ50 บาทนะคะ แม่ค้าใจดีแถมอีก
อันนี้ถุงละ 100 สองถุง นั้น100
ตอนนี้มาซื้อทุเรียนแถวกระบี่นะคะ สวยมากเลย เอาเลย เอาเลย กิโลละ50 บาทค่ะ กิโลละ50 บาท ให้ดูเนื้อหน่อย
เล็กก็เนื้อดีจี
คุณพี่ฉีกให้หน่อยออจะดูเนื้อ ฉีกเลยฉีกเลย นี่เนื้อทุเรียนบ้านเป็นแบบนี้นะคะ เม็ดจะโต เม็ดจะโต คำว่าเม็ดโตคือเม็ดเนื้อน้อยเม็ดโตอะค่ะ ไม่ใช่ลูกโตนี่ประมาณนี้ค่ะ หลุดหลังนั้นดินอันนี้นี่ไม่เอาดีวะดิน
ดินใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าได้ก็ไม่ปลื้อนะไม่ปลื้อจะมาดินใช่ไหม
ไม่ปลื้อดิน
ได้ค่ะ โอเค
มันเตียนนั่น
จ้ะจ้ะ
อันนี้กี่ซี่โลพอค่ะ
ค่ะค่ะ ใส่ตุ้งเลย นานๆจะได้เจอเหรียญบานไม่ใช่ไร นี่แหละทุเรียนแม่ค้าตรงนี้เขาเรียกอะไรคะ
บ้านเขาขาวค่ะ
อะไรนะ
บ้านเขาขาวก็มี
ยานตะข้าวเหรอตรงนี้
บ้านเขาขาว
อ๋อบานข้าวข้าวค่ะแถวนี้บานข้าวข้าวบ้านเขาขาวบ้านเขาขาวค่ะ
เขาขาวก็มีค่ะ
ค่ะเขาขาวกระบี่เขาขาวกระบี่ค่ะ
บ้าน
บ้านเขาขาวกระบี่ รวมทั้งหมดกี่ร้อย
600ค่ะ
600ค่ะเรามาคุยทุเรียนกันต่อนะคะ เมื่อกี้ป้าออก็ จ่ายไป600 บาท แต่ไม่ได้นับว่ากี่ลูก แต่ป้าออก็ดูแล้วประมาณสัก เกือบ20หรือ20ต้นต้นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอไปถึงชายหาดป้าออจะพักระหว่างทางที่ชายหาดทะเลนะคะ ให้เพื่อนๆติดตามดูในคลิปต่อไปนะคะว่าทุเรียนป้าออที่ซื้อมา600 บาทนั้นได้กี่ลูกนะคะ และป้าออก็จะกินให้เพื่อนๆดูด้วย ติดตามคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า